ปั่นผ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวไปตากผ้ากัน มื้อนี้ปั่นชุดชั้นใน มันเยอะแล้วจะบ่มีใส่แล้วเด้ <laughs> เสื้อชั้นในอ่ะ บ่มีใส่แล้ว เลยต้องปั่น ไปพาไปตากผ้าไปปีนตากผ้ากันอีก <laughs> ว่าสิซักอีกอยู่เด้ ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องหึมๆแหละ เอาผ้าไปตากเมื่อกี้ ตากไว้ ก็เลยเก็บดีกว่าเมื่อกี้ครึมๆนะ แต่ว่าตอนนี้แดดออกแล้วเด้ ฟ้าฮ้องซื่อๆเด้ เพราะว่าแดดออกแล้ว ปีนไปตากผ้ากันเฮา บันได แต่ละมื้อแต่ละเว็นต้องมาตากหลังบ้านไง โอ้ขอโทษเด้อ เป็นภาพบ่เหมาะสม ขอโทษหลายๆ เสียงฟ้ามาแล้ว อันนี้ก็ ตากเมื่อวานนี่แหละ เอามาเก็บไว้หลังบ้าน บ่ทันได้เก็บนะ เดี๋ยวไปพับ เอาออกแล้วก็สิตาก ชุดชั้นใน เอาไว้นั่งเก้าอี้ไว้นั่ง ร้อนเนาะ ฟ้าฮ้องหึมๆอยู่นั่น ว่าสิปั่น ดีจักสิบ่ปั่นอ่ะ เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดอยู่นั่นนะ อันนี้ต้องมาตากไว้หลังบ้าน ไปตากหน้าบ้านบ่ได้อายเขา มันบ่ดี บางคนก็ไปตากห้อยไว้แบบสูงอะ มันบ่เหมาะสมอะเนาะ มันเป็นชุดชั้นในอะที่ไปตากให้มันสูงๆหน้าบ้านโชว์จั่งซี้แหม มันก็บ่ไหวดอก ของพวกนี้เราก็ต้องมาตากไว้หลังบ้าน บ่อยากโชว์จั่งซี้นะ เอาถุงเท้าชุดชั้นในอะจะบ่ไปตากในข้างหน้า อายเขา มันบ่ดี ทางใดฝนตกแหน่นี่ ทางนี้ทางกรุงเทพนี่ ฝนดีเดะนี่ช่วงนี้ อะ ฟ้าร้อง ตกมามันก็ดีมันก็เย็น ต้นไม้มันก็บ่แห้งตาย แต่ว่ารถก็นี่เขากลับต่างจังหวัดกันหลายแล้ว รถจะบ่ค่อยมีแล้วจั่งซี้นะ มันก็จะเงียบเงียบแหน่แล้ว ป๊าด จั่งใดบ่มีลมเลย บ่มีลมเย็นเย็นเลย ลมบ่พัดเลย มีแต่ความร้อน เหงื่อแตกสะๆล่ะ อากาศร้อนคัก แฮ่งอบอ้าวเนาะ มันอบอ้าว ใส่เสื้อกล้ามแบบเนี้ย ลงในคลิปไปถ่ายคลิปอะ ถ่ายคลิปลงในเฟซน่ะ บ่ให้ผ่านเลยเดะ ผิดกฎ ยอมคือกันล่ะ บ่ได้โป๊อิหยังเดะ มันเป็นเสื้อกล้ามแหม เราก็ว่ามันใส่ง่ายเนาะ มันมีเสื้อในในตัวจั่งซี้นะ เราก็ว่ามันใส่แล้วบัดนี้ เหมือนกับว่ามันเป็นเสื้อกล้ามแล้วคอมันก็จะเลิกจักหน่อย แต่ว่ามันก็บ่ได้เห็นแบบโป๊แบบน่าเกลียดจั่งซี้แหม แต่ว่าเขาก็บ่ให้ผ่าน เขาก็บอกว่าผิดกฎจั่งซี้นะ ก็ยอมคือกันล่ะ ยอมในเฟซ เฟซน่ะเรื่องเยอะ แต่ว่าใน YouTube ก็บ่เป็นหยังซี้นะ ร้อนเนาะ เหงื่อแตกสะๆเลย ร้อนคักร้อนแหน่พู้นล่ะ อบอ้าว ฝนตกว่างหั้นก็ไคแหน่เดะ อากาศแบบบ่ร้อนปานใดจั่งซี้นะ แต่ว่ามาอยู่หลังบ้านนี่ร้อนคักเลย มาตากผ้า บ้านนี้มักใส่บ็อกเซอร์ ลูกชายมักใส่บ็อกเซอร์ สั่งมาให้เทื่อละเป็นแพ็ก แพ็กละห้าตัวจั่งซี้นะ สั่ง พรีออเดอร์มาของอเมริกา เพิ่นมันถูกนะ ก็เลยสั่งมา เป็นบ็อกเซอร์ ของพูม่า อันนี้ของพ่อเพิ่น แล้วแล้วกางเกงใน เหลือเสื้อใน เสื้อในก็สิใส่ถุงซัก ขาดแล้วเดะ ยุ่ยแล้วเดะนี่ ก็เอาไว้ใส่ แต่บ่ได้ใส่นอนดอก เอาไว้ใส่แบบเวลาแบบ คือจั่งแบบว่าจะรีดผ้าจั่งซี้น่ะ เอามาใส่ <laughs> ก็ยังเสียดายอยู่ ขาดยุ่ยแล้วก็ยังเสียดายอยู่ พอบ่แหน่ ถ้าตากแบบนี้พอบ่ น่าจะบ่พอ ตากแบบนี้ดีกว่า ย้านมันบ่พอ จ้า มันเยอะอยู่ตัวเนี้ย <laughs>